ผู้ปกครองในจังหวัดตรัง ต่างพาบุตรหลานมาสมัครเข้ารับราชการทหาร ตามโครงการสมัครทหารออนไลน์ ปี 2567 ซึ่งในจังหวัดตรัง มีประชาชนตื่นตัวพาบุตรหลานมาสมัครเป็นจำนวนมาก เนื่องจากต้องการโควตาสอบนักเรียนนายสิบ หรือหากมีคะแนนดีก็สามารถสอบนักเรียนนายร้อยได้ ทางผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ได้ชี้แจงถึงประโยชน์ที่จะได้รับ ในขณะที่บางคนตั้งใจมาสมัครแต่ผิดหวังเนื่องจากสภาพร่างกายไม่พร้อม ที่สโมสรกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง พันเอก พงษ์เทพ แตงพลับ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์ ได้ตรวจคัดเลือกทหารที่สมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18 ถึง 20 ปีบริบูรณ์ หรือทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์ ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกมาแล้ว แต่ไม่ถูกเข้าประจำการ และเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ดี ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดใน พ.ร.บ.รับการทหาร พ.ศ. 2497 สำหรับการสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ โดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 เพื่อเพิ่มโอกาสในการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบ นักเรียนนายร้อย และบุคลากรของกองทัพบก การสมัครทหารออนไลน์นั้น เมื่อผ่านการตรวจร่างกายแล้ว รับใช้ชาติเป็นทหารกองประจำการ โดยไม่ต้องจับใบดำใบแดง
2567 นะครับ ในวันนี้นะครับ วันแล้วนะครับ เราจะมีเหลืออีกหนึ่งวัน ก็คือวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ สำหรับการรับสมัคร ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาในวันนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์บอกต่อกันไปด้วยแล้วกันนะครับ ยังมีเวลาถึงวัน ได้เข้ารับราชการ เป็นทหารกองประจำการนะครับโอกาสดีนะครับโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับ ทางกระทรวงกลาโหมนะครับได้มอบให้กับน้องๆทุกๆท่าน
มาจากที่ไหนกัน ศิษย์เก่า รวมกลุ่มกันมาเลยใช่ไหม
น้องๆที่ ได้ไป
อยากเป็น แล้วถ้าไม่ได้เป็นนะเป็นไง นะ ก่อนเข้าเป็นทหารเนี่ย อาจจะแบบ ระเบียบวินัยอาจจะน้อยหน่อยอยู่บ้านอาจจะพ่อแม่พูดยากหน่อยแต่พอหลังจากเป็นเสร็จปุ๊บกลับไปนี่พ่อแม่ไม่ต้องพูดแล้ว เผลอตื่นแต่ตี 5เลย ตื่นแต่ตี 5เลยตื่นเร็ว ถ้าเป็นทหารข้อดีต่อมาคืออะไรเรามีเพื่อนต่างพื้นที่เยอะขึ้น เพื่อนมากขึ้นอะไรมากขึ้น แต่ที่แน่ๆคือได้ลดภาระ ค่าใช้จ่ายผู้ปกครองด้วยเพราะจะมีเงินเดือน เขาจะมีเงินเดือนเพราะนั้นไม่ต้องไปห่วงเลยมาอยู่นี่มีคนพาไปกินข้าว มีคนพานอนทุกอย่างเรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลย ห่วงแม่ห่วงไหม เพราะแม่รู้สึกเป็นไงบ้างถ้าลูกอยากเป็นทหาร ก็ดีใจใช่ไหม แล้วเนี่ยครับมาใครครับ มากับลูก บังคับลูกมาเป็นไหม สมัครใจใช่ไหมก็เนี่ยเขาบอกสมัครออนไลน์ ไม่เรียนแล้ว นะใครเรียนอยู่ยกมือ เรียนที่ไหนอ่ะ ฮะ การอาชีพยอดหมดเลยเหรอ เรียนศิษย์เก่า แต่ว่าเป็นเพื่อนซีกันแก๊งเดียวกัน ไป แล้วมาเรียนโรงเรียนในสิบเรียนดีก็ได้ไปเป็นที่ไปเป็นนักเรียนนายร้อยต่อ นะจบมาก็ติดดาวเป็นผู้หมวดได้อีกนะมีพอเข้าไปเป็นทหารเนี่ยมันมีแนวทางการเจริญเติบโตเยอะเลย นะอย่างเรายิ่งพวกเรามาแบบสมัครใจเต็มใจมาเนี่ย ความมุ่งมั่นตั้งใจพวกเราก็จะสูงขึ้นอีก มีแนวทางเจริญเติบโตไม่แน่ อาจจะเป็นนายร้อยนายพันในอนาคตก็ได้
ผมก็มาจากพลทหาร
นี่อันนี้เรามาจากพลทหารนี่ ผู้กองก็มาจากพลทหารนะ แต่พลทหารนี่เดี๋ยวต้องผมตั้งนะ
ยอดวันนี้ใช่ไหม ที่ไหนก็ตามแต่เขาจะมาคัดเลือกที่นี่ก็ได้ 78
โลกเรากว้างขึ้น แล้วได้อีกข้อหนึ่งก็คือ อย่างน้อยเราก็ได้มี เกี่ยวกับเรื่องการเกิดเรื่องยาเสพติดเราก็ได้ห่างหายจากยาเสพติดในพื้นที่ที่ตอนนี้มันก็กำลังระบาดเรามาเป็นอาหารเนี่ยเราก็ช่วยพวกเราได้ด้วย พ่อแม่เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงด้วย เล่นตีมันก็ไม่ได้ไง ก็คือให้ต้องไปรักษาตัว มันต้องไปรักษาตัวก่อนนะ ก็คือ
แล้วก็ แบบเรียกพ่อถามอะไรผมให้ไปรักษาตัวอะไรแบบประมาณนี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังมีประวัติการรักษาอยู่
นานครับ เมื่อผมที่อยู่ม.4
ป.4
ครับ
19
ใช่ไหม
ไม่นานแต่ถ้าน้อง
ต้องไปเป่าตรวจก่อน
ใช่
ก็คือต้องไปรับรองว่าเราปลอดภัยแล้ว
ใช่
นะเพราะว่าเดี๋ยวพอมาฝึกเนี่ยมันต้องใช้ร่างกาย แล้วก็การหายใจเราก็จะ อะไรจะมากกว่าปกตินึกออกไหมปลอดภัยแล้วแล้วคือเดี๋ยวกลับมาใหม่ปีหน้ายังมีโอกาสนะเอางี้นะ เอางี้นะ นะไม่ต้องเสียใจ นะ
แต่ว่าต้องกลับไปเป่านะไม่ใช่กลับไปเฉยๆที่กลับมาปีนี้แล้วเป็นแบบนี้เหมือนปีที่แล้วเพราะว่าน้องกลับไปเฉย
ได้ถึง 21 สวัสดีครับ บ้านอยู่ไหนอ่ะ นะ รัศดาอายุเท่าไหร่นะ18ได้เรียนหนังสือไหม เรียนใช่ไหมเรียนอยู่ ที่ไหนอ่ะ โรงเรียนต่อเดี๋ยวพอเป็นทหารเนี่ยเดี๋ยวก็มีแนวทางรับราชการด้วยไปเป็นพลทหารด้วยเป็นนักเรียนนายสิบต่อได้ด้วย แล้วไปเรียนโรงเรียนนายสิบเรียนดี ถ้าเป็นผู้นำที่ดีก็ไปเรียนไปที่โรงเรียนนายร้อยได้อีก